ขำไปวันๆ
กูของจริง กูของแท้ มึงต้องโดนส่งติงกูแน่ ๆ
วันนี้กลับกี่โมง
ถูกแล้วเนี่ย
ไม่กลับจ้ะ นอนต่อ
เลอะ ไม่เอา
นอนวิเชียรบุรีต่อ
ไม่ต้องทำการบ้าน
บ่
ฮะ
วิเชียรไปนอนตรงไหนอะ
ได้
ใต้ต้นพุทรา
เอางั้นเลย
อืม
ไม่ได้จ้า
พ่ออนุญาต
เราไปขายของจ้า
ก็ได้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 มี
หืม
ฝากเบียร์มา
ไม่มี
นอนคิดทั้งคืนเลยนะเมื่อคืนเนี่ยคุณคิดมากเลย
คุณคิดว่าอะไรคะ?
จะตั้งเตาหมูกระทะยังไงไม่ให้โต๊ะเขาเสีย
อือ อือ นี่ไง เรามีโต๊ะ Indy ของเรานี่ไง
ตอนแรกก็ว่าฝาเบียร์ฝาเบียร์ก็ต่ำไป เพิ่งมานึกได้ตอนเช้าเนี่ย
อืม
อืม ตอนทอดเฟรนช์ฟรายนี่แหละ
อืม ของแชเชลอะ
คุณคิดคุณคิดทั้งคืนเลยอะ
อะไรมันจะมีความสุขปานนั้น น้ำใสไหลเย็นกับบรรยากาศหมูกระทะ อืม อืม
ไม่ใช่อึมอะอิ่ม
หนูอิ่มแล้วนะ
ฮะ กินลมอิ่มแล้ว
นี่
โอ้โฮ มันกินเป๊ปซี่เป็นแก้ว ๆ อะ ลูกคุณน่ะ
แม็กแม็ก แม็กก็กินนะจ๊ะ ไม่ใช่หนูกินคนเดียว
นะจ๊ะ
ยังไม่ได้กินอะไรลงไปอะกินเป๊ปซี่กัดกระเพาะนะกระเพาะท้องว่างอะ
หนูกินนิดเดียวเอง
เป๊ปซี่มันมีกรด
นิดเดียวประมาณ
หมูย่างฉ่ำ ๆ อื้อฮื
แม่ครับแม่ก็เอาไว้ตรงนี้
อ ครับลูก
ถ้ามันไม่ลอย มันจะออกแล้ว
แล้วมีที่นอนหรือจองแล้วหรือ
วันเนี้ยทั้งวันนะลูก
ไม่ต้องจอง walk in
นั่นแน่มีห้องน้ำหรือ
หลบมาอยู่แค่แค่ มี
ร้านอาหารมีหรือ
มี
ตรงไหนไม่เห็นรู้เลย
มาก็พอจะอดเหรือดูที่เนี่ย หอบหมูกระทะมาเนี่ยแม่ค้ามอง
อืม
อืมจะเต็มเลย
มองกันเต็มเลย
เต็มเลย
ขายไม่ได้เลย
มองก็เต็มเลย
เดี๋ยวบ๊ายบายสั่งส้มตำ
อยากกินตำมะม่วง
อืมนอนแช่ไป
ร้านเจ๊น้อยอร่อย เมื่อวาน
นอนแช่สบายเลยนะ
ไปลองร้านนี้หน่อยสิโอ้ยถูกไปแน่กรอบๆเลยนะ
เออไม่หาเลย.